สวัสดีค่ะ หมอเหมี่ยวนะคะ แพทย์หญิงปิยภักดิ์วรกิจสิรินะคะ ในเพจเรามาไลฟ์สดกันในเพจ Baby Matters by หมอเหมี่ยวนะคะ แล้วก็ใครเข้ามาทีหลังนะคะ ติดตามได้ที่ช่อง YouTube นะคะ Baby Matters by หมอเหมี่ยวนะคะ วันนี้สำคัญมากๆนะคะ วันนี้นะคะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถามเข้ามาเกี่ยวกับโรต้าไวรัสนะคะ แล้วปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มีน้องๆนะคะ มานอนรักษาในโรงพยาบาลนะคะ ด้วยเชื้อไวรัสโรต้าระบาดนะคะ ตอนนี้นอกจากโควิด -19 ที่เป็นเชื้อไวรัสระบาดแล้วนะคะ ในเด็กๆลูกๆของเรานะคะ ตอนนี้ก็คือเชื้อไวรัสอีกตัวที่ระบาดก็คือโรต้าไวรัสนะคะ หรือเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดอาการท้องเสียในลูกๆนะคะทำให้เกิดอาการอุจจาระร่วงในลูกๆนะคะ วันนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะ สามารถกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูได้นะคะ ไวรัสโรต้านะคะ เป็นไวรัสที่ติดต่อโดยการที่ติดต่อทางที่ปากนะคะ โดยการที่เวลาที่เราได้รับเชื้อมานะคะ มันก็จะอุจจาระเนี่ย มันก็จะมีการปนเปื้อนอุจจาระใช่ไหมคะ เชื้อไวรัสมันก็ออกมากับอุจจาระนะคะ เพราะฉะนั้นมือเรานะคะที่สัมผัสเชื้อมานะคะ ไปสัมผัสกับบริเวณที่แบบเป็นอาหารปนเปื้อนกับอุจจาระนะคะ มีเชื้อของเชื้อโรคเชื้อไวรัสโรต้าระบาดอยู่นะคะ ปนเปื้อนมากับน้ำนะคะ ปนเปื้อนมากับพวกไปจับหยิบจับของเล่นนะคะ แล้วก็ลูกของเราเนี่ยบางทีเอามือสัมผัสเชื้อเอาเข้าปากนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีอาการของ โรต้าไวรัสได้นะคะ อาการของไวรัสโรต้าเป็นยังไงนะคะ อาการก็คือตอนนี้น้องๆที่มานอนรักษาที่โรงพยาบาลหรือว่ามาตรวจที่แผนกผู้ป่วยนอกตอนนี้ก็คือไข้สูงนะคะ อาการหลักก็คือไข้สูงนำมาก่อนนะคะ ตามมาด้วยอาการอาเจียนหนักเลยค่ะ มีอาเจียนทั้งวันตั้งแต่เช้านะคะ โดยที่ประมาณ 12 ชั่วโมงแรกก็คืออาเจียนทั้งวัน ไข้อาเจียน ตามมาด้วยอาการอะไรคะ ถ่ายเป็นน้ำนะคะ ท้องเสียติดต่อกันนะคะ โดยที่ถ่ายวันหนึ่งเนี่ยมากกว่า 3 รอบต่อวันนะคะ บางคนก็จะมีอาการปวดท้องด้วยนะคะ แนะนำนะคะให้รีบพามาโรงพยาบาลเลยนะคะ เป็นได้ในช่วงอายุเท่าไหร่บ้างนะคะ ไวรัสโรต้าเนี่ยเป็นได้ทุกช่วงอายุเลยนะคะ ตอนนี้น้องๆที่มีอาการรุนแรงนะคะ ที่มารักษาที่โรงพยาบาลก็คืออายุน้อยกว่า 6 เดือนนะคะ มีตั้งแต่อายุ 5 เดือน 3 เดือน แล้วก็น้องๆที่เป็นกลุ่มเด็กโต 8 ขวบ 9 ขวบ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ใกล้ปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีปาร์ตี้เลี้ยงส่งก่อนปิดเทอมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็มาด้วยอาเจียน มาด้วยไข้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ให้ลูกๆของเรานะคะ นอกจากปิดแมสป้องกันโควิดแล้วนะคะ ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดนะคะ พยายามอย่าหยิบขนมขอโทษนะคะ พยายามอย่าหยิบขนมแล้วก็ พยายามอย่าหยิบขนมแล้วก็อย่าหยิบพวกอาหารเข้าปากนะคะเพราะว่าเชื้อนี่มันจะติดต่อจากคนสู่คนนะคะแล้วก็ถ่ายทอดโดยการที่เชื้อนี่อยู่ที่มือเราแล้วก็เอาเข้าปากลูกเราก็จะมีอาการไข้สูงอาเจียนเยอะนะคะแล้วก็ถ่ายเหลวเป็นน้ำนะคะโดยที่ถ้าถ่ายเหลวเป็นน้ำเยอะเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราขาดสารน้ำเยอะได้ไวรัสโรต้านี่มันสำคัญรุนแรงถึงขนาดทำให้ลูกเรามีอาการช็อกและก็ขาดสารน้ำรุนแรงได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการรีบพามาโรงพยาบาลนะคะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะใครสอบถามก็เมนมาได้คอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่ถามว่าได้รับวัคซีนแล้วยังจะเป็นโรต้าไวรัสได้หรือเปล่านะคะ วัคซีนโรต้าเนี่ยมันจะป้องกัน ความรุนแรงลดความรุนแรงอาการของโรคได้นะคะประมาณ 90% ขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็สามารถป้องกันการติดต่อของโรคได้ประมาณ 70-80% ถึงแม้ว่าเราจะเคยได้รับวัคซีนมาแล้วนะคะเราก็ยังสามารถที่จะติดเชื้อโรคโรต้าไวรัสได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องล้างมือบ่อยๆเลยนะคะ มีคำถามว่าแล้วเราจะพาลูกมารับวัคซีนโรต้าได้เมื่อไหร่นะคะวัคซีนโรต้าเนี่ยเป็นชนิดหยอดเท่านั้นนะคะไม่ใช่ฉีดนะคะเป็นชนิดหยอดชนิดรับประทานเท่านั้นนะคะรับครั้งแรกนะคะก่อนอายุ15สัปดาห์หรือก่อนอายุ4เดือนนะคะมาเริ่มรับได้ตั้งแต่อายุเข็มแรกเนี่ยอยู่ในช่วงอายุ 2-4 เดือนแรกนะคะวัคซีนโรต้าเนี่ยมีข่าวดีนะคะตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2564 แล้วว่าภาครัฐบาลนะคะให้วัคซีนโรต้านะคะเข้ามาเป็นวัคซีนหลักในการภูมิคุ้มกันโรคในเด็กไทยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นให้สอบถามโรงพยาบาลที่น้องๆไปรับวัคซีนกันได้นะคะ สำคัญคือให้รับวัคซีนตามช่วงอายุที่กำหนดนะคะ เช่น หยอดครั้งแรกเนี่ยก่อนอายุ 15 สัปดาห์หรือก่อนอายุ 4 เดือนนะคะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าหยอดเกินช่วงอายุเนี่ยมันอาจจะมีภาวะ ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดภาวะลำไส้กลืนกันได้นะคะอันนั้นก็คือต้องเฝ้าระวังมีคนถามว่าแล้วถ้าเกินช่วงอายุ 4 เดือนมาแล้วอยากหยอดนะคะ ถ้าเกินมาเยอะๆเนี่ยจริงๆต้องมาคุยกับคุณหมอเจ้าของไข้ก่อนหยอดวัคซีนมาทำความตกลงร่วมกันนะคะเพราะว่ามันจะต้องเฝ้าระวังความเสี่ยงของภาวะลำไส้กลืนกันนะคะจริงๆนี่คือควรจะให้มารับวัคซีนตามเกณฑ์ตามช่วงอายุนะคะ แล้วก็สำหรับน้องๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูคำถามที่น้องๆถามกันเข้ามามากเลยนะคะว่า คุณพ่อคุณแม่ถามมาว่าแล้วเราจะรักษา พวกอาการของท้องเสียจากเชื้อไวรัสโรต้ากันอย่างไรนะคะการรักษาเนี่ยจริงๆมันไม่มีการรักษาจำเพาะเจาะจงแต่สำคัญคือต้องให้สารน้ำให้เกลือแร่ให้กิน ORS หรือว่าเกลือแร่ทดแทนเพื่อให้ทันนะคะเพราะว่าโรต้าไวรัสเนี่ยมันจะทำให้ขาดสารน้ำรุนแรงถึงขนาดช็อกได้นะคะ ก็ให้กิน ORS แต่ในรายที่กิน ORS หรือเกลือแร่ไม่ทันนะคะแนะนำให้มาโรงพยาบาลเช่นถ่ายเป็น 10 รอบน้องเพลียซึมอาเจียนตลอดไม่สามารถที่จะกินเกลือแร่หรือ ORS ได้นะคะต้องมาให้สารน้ำทางหลอดเลือดนะคะ แล้วก็ สำคัญคือโรตาไวรัสเนี่ยเวลาที่มันเข้ามาที่ผนังเยื่อบุลำไส้ใช่ไหมคะโดยเฉพาะเวลามันเข้าสู่ร่างกายทางปากทางการกินเชื้อเข้าไปเนี่ย มันจะเข้าไปเกาะติดกับผนังเยื่อลำไส้โดยเฉพาะผนังเยื่อลำไส้เล็กนะคะทำให้มีการตายของเซลล์และเกิดอะไรขึ้นคะมันจะทำให้ร่างกายเราขาดเอนไซม์พวกแลคเตสในการย่อยน้ำตาลแลคโตสนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆนะคะที่มีอาการท้องเสียจากเชื้อไวรัสโรต้านะคะที่กินนมอยู่นะคะแนะนำนะคะอาจจะเปลี่ยนนมในคนที่ท้องเสียมาหลายๆวันนะคะจะทำให้มีการบกพร่องของเอนไซม์แลคเตสในการย่อยนมที่มีส่วนผสมของน้ำตาลแลคโตสนะคะให้เปลี่ยนนมเป็นนมที่ไม่มีน้ำตาลแลคโตสนะคะหรือ lactose free นะคะในเด็กเล็กๆนะคะก็มีนมหลายยี่ห้อเลยที่เป็นนม lactose free นะคะหรือไม่มีน้ำตาลแลคโตสนะคะและสำคัญคือพวกอาหารในช่วงที่เป็นท้องเสียในช่วงที่ติดเชื้อไวรัสโรต้านะคะควรจะงดผักผลไม้นะคะงดอาหารที่มีไฟเบอร์ไปก่อนนะคะ แล้วสำคัญคือ จากการวิจัยเนี่ยมันจะมียาบางตัวในน้องที่ท้องเสียเยอะๆนะคะมันจะมียาบางตัวที่ทำให้อาการท้องเสียเนี่ยดีขึ้นเร็วลดระยะเวลาของการท้องเสียนะคะอันนี้ไม่ได้เป็นการโปรโมทนะคะเช่นแบบชื่อทางการค้าที่น้องบางคนมารักษาก็จะได้กลับไปเช่นพวกไฮดาเซก เป็นยาที่ ทำให้ลดการหลั่งของพวกสารน้ำลดการสูญเสียน้ำออกไปนะคะทำให้ลดอาการของท้องเสียได้นะคะลดระยะเวลาของอาการท้องเสียได้หรือบางคนอาจจะได้รับพวกโปรไบโอติกบางตัวกลับบ้านไปนะคะพวกโปรไบโอติกนี่มันจะทำให้ ลำไส้ของเรานะคะมีภูมิต้านทานดีและก็ลดการที่แบบว่าเชื้อพวกโรต้ามันเจริญเติบโตในลำไส้ได้นะคะและยาบางตัวจะช่วยดูดซับพวก ท็อกซินของเชื้อไวรัสโรต้าได้นะคะ เผื่อบางคนได้ยากลับไปนะคะ เดี๋ยวมาดูคำถามกันนะคะว่าที่คุณพ่อคุณแม่ถามกันเข้ามามากเลยคือช่วงนี้มีน้องๆมานอนรักษาในโรงพยาบาลด้วยเชื้อไวรัสโรต้ากันมากนะคะเพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้ ใกล้ปิดเทอมแล้วมีการดื่มน้ำร่วมกันมีการกินขนมร่วมกันมีการปาร์ตี้ที่โรงเรียนร่วมกันก็มาด้วยอาการอาเจียนท้องเสียได้นะคะเพราะฉะนั้นระวังลูกๆของเราให้ดีนะคะถ้าท้องเสียระวังเชื้อไวรัสโรต้านะคะช่วงนี้นะคะสำคัญคือถ้าลูกใครเล็กๆนะคะถึงกำหนดหยอดวัคซีนในช่วง4 เดือนแรกนะคะให้ไปรับวัคซีนโรต้าก่อนเลยนะคะ ถ้าเกินช่วงอายุให้ปรึกษากับคุณหมอนะคะว่าสามารถรับได้ไหมมีคำถามเข้ามานะคะว่าถ้าสมมติมารับวัคซีนโรต้าแล้วเกิดลูกอาเจียนออก จะกินซ้ำได้ไหมนะคะถ้ารับวัคซีนโรต้าแล้วอาเจียนออกหมดก็ไม่แนะนำให้หยอดซ้ำในโดสนั้นนะคะ แล้วก็ กลุ่มไหนที่ห้ามรับวัคซีนโรต้าบ้างนะคะกลุ่มเด็กที่มีประวัติเป็นลำไส้กลืนกันนะคะ เด็กที่มีประวัติแพ้วัคซีนโรต้านะคะไม่แนะนำให้วัคซีนโรต้านะคะหรือว่าในเด็กที่มีความผิดปกติของโรคลำไส้พิการที่ไม่ได้รับการรักษานะคะ ก็ยังไม่แนะนำให้วัคซีนโรต้าเพราะว่าจะเสี่ยงต่อภาวะลำไส้กลืนกันได้นะคะ เรามาดูกันนะคะมาดูคำถามแป๊บหนึ่งนะคะ คือหลายคนก็จะกังวลว่าอ้าวแล้ววัคซีนโรต้าเนี่ยให้ก่อนอายุ4เดือนละครั้งสุดท้ายเนี่ยหยอด ภายในอายุเท่าไหร่นะคะก็ให้เสร็จสิ้นก่อนอายุ8เดือนหรือก่อน ช่วงอายุ32สัปดาห์นะคะวัคซีนในบ้านเรานะคะเนื่องจากว่าปัจจุบันรัฐบาลก็มีให้วัคซีนโรต้าเข้ามาแล้วนะคะอาจจะมีทั้งแบบ1สายพันธุ์แล้วก็แบบ5สายพันธุ์นะคะ ถ้าแบบ1สายพันธุ์เนี่ยจะให้ทั้งหมด2ครั้งนะคะที่อายุ2เดือนแล้วก็4เดือนนะคะส่วนแบบ5สายพันธุ์เนี่ยก็จะมีให้ช่วงอายุ2เดือน4เดือนแล้วก็6เดือนนะคะเราก็สามารถมาดูกันได้นะคะสำคัญคือวัคซีนโรต้าไม่มีแบบฉีดค่ะเป็นชนิดหยอดอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มาดูคำถามกันใครมีคำถามก็ฝากไว้ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้คุณหมอมาไลฟ์เพราะว่ามีน้องๆที่นอนรักษาที่โรงพยาบาลเป็นโรต้าไวรัสท้องเสียกันเยอะมากเลยนะคะแล้วสำคัญไวรัสอีกตัวหนึ่งที่กำลังมาคือโรคมือเท้าปากนะคะระวังโรคมือเท้าปากด้วยถ้าลูกเริ่มมีแผลในคอกินไม่ได้หรือว่ามีตุ่มที่มือที่เท้าระวังโรคมือเท้าปากด้วยนะคะช่วงนี้ไวรัสกำลังมาแรงเลยนะคะ ไวรัสโรต้าไม่ได้เป็นเฉพาะในเด็กอย่างเดียวนะคะในผู้ใหญ่ก็สามารถเป็นไวรัสโรต้าได้อาการรุนแรงมากนะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุถ้าเป็นโรต้าอาจจะมีอาการรุนแรงถึงขนาดถ่ายถึงขนาดช็อกได้นะคะ โรตาไวรัส มีระยะฟักตัวเท่าไหร่มีคนถามนะคะระยะฟักตัวก็จะอยู่ประมาณ4วันนะคะส่วนใหญ่ก็คือหลังได้รับเชื้อก็แสดงอาการในช่วง2วันแรกได้นะคะ มาดูกันเนาะ อาการเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอมีคนถามก็คือไข้สูงนะคะโดยเฉพาะไข้เนี่ย 2-3 แรกสูงตลอด 39-40 อาจจะกระตุ้นให้ถึงอาการชักได้เพราะนั้นให้รีบเช็ดตัวกินยาลดไข้ให้เร็วที่สุดนะคะ ถ้าใครท้องเสียนะคะอาเจียนเยอะนะคะจะเด่นที่อาเจียนหรือบางคนอาจจะมีอาการหวัดร่วมด้วยเช่นอาการไอน้ำมูกร่วมด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอาการของโรตาไวรัสได้นะคะมาดูกันนะคะสำคัญคือไอ้ไวรัสโรต้าเนี่ยมันจะทำให้เราขาดเอนไซม์แลคเตสในการย่อยนมที่มีน้ำตาลแลคโตสนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆอาจจะต้องเปลี่ยนนมเป็นนมที่แลคโตสฟรีหรือไม่มีน้ำตาลแลคโตสนะคะและสำคัญคือกินเกลือแร่กิน ORS ใครอาเจียนท้องเสียเยอะก็มาให้สารน้ำทางหลอดเลือดที่โรงพยาบาลนะคะ การรักษานะคะมีการตรวจวินิจฉัยอะไรบ้างเช่นการตรวจอุจจาระดูเชื้อไวรัสโรต้าการตรวจเลือดดูระดับเกลือแร่นะคะแล้วก็การตรวจปัสสาวะเพื่อดูว่ามีการสูญเสียสารน้ำเยอะน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็มีการตรวจเลือดเพื่อดูระดับการติดเชื้อได้นะคะ มาดูกัน มีอะไรอีกไหมระวังว่าบางทีถ้าถ่ายเป็นมูกเลือดนะคะจะต้องระวังว่ามีการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนหรือเปล่าอันนี้ก็ให้เฝ้าระวังไว้นะคะสำคัญใครยังไม่ได้ไปหยอดวัคซีนโรต้าในเด็กเล็กๆก่อนอายุ4เดือนแนะนำให้ไปหยอดวัคซีนโรต้าด้วยนะคะ ไปหยอดให้ครบเลยนะคะมีคำถามมาว่าถ้าสมมุติว่าไป กลับไปต่างจังหวัดเกิดตอนแรกหยอดวัคซีนชนิดหนึ่งสายพันธุ์ไปแล้วไปต่างจังหวัดแล้วที่โรงพยาบาลไม่มีวัคซีนตัวนั้น มีวัคซีนอีกชนิดหนึ่งถ้าเป็นคนละชนิดกันแนะนำให้หยอดทั้งหมด3ครั้งนะคะที่อายุ2เดือน4เดือนแล้วก็6เดือนหรือไม่ก็หยอดครั้งสุดท้ายให้เสร็จก่อนอายุ8เดือนนะคะ น้องๆที่กินนมแม่นี่โชคดีมากๆนะคะน้องๆที่กินนมแม่เขา มีการวิจัยมาแล้วว่าจะทำให้ลดระยะเวลาของการที่จะติดเชื้อของพวกไวรัสโรต้าได้นะคะเลี้ยงลูกได้นมแม่ดีมากนะคะ เรามาดูกันเนาะ กินเกลือแร่มีคนสอบถามมาว่าให้วัคซีนโรต้ารวมกับวัคซีนโปลิโอได้ไหมนะคะ ไม่ควรนำวัคซีนมาผสมกันและหยอดและกินทีเดียวนะคะควรจะให้แยกกันนะคะไม่เอาวัคซีนมาผสมกันแต่ให้แยกกันนะคะหยอดคนละครั้งได้นะคะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็ฝากไว้ที่เพจ Baby Matters by หมอเหมี่ยวได้นะคะ หรือว่าฝากไว้ใต้โพสต์นี้ได้นะคะ แชร์ส่งต่อให้เพื่อนได้นะคะ โรต้าไวรัสสำคัญนะคะ นอกจากโควิดแล้วนะคะ โรต้าไวรัสสำคัญ ล้างมือด้วยสบู่นะคะ ล้างมือเยอะๆด้วยสบู่นะคะ พยายามว่าอย่าหยิบขนม อย่าใช้มือที่แบบกินอาหารร่วมกันนะคะ ใช้ช้อนกลางนะ อย่าใช้แก้วน้ำร่วมกันนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ คุณหมอฝากไว้นะคะ ถ้าใครมีคำถามก็ฝากไว้ได้นะคะ ฝากติดตามที่ช่อง YouTube Baby Matters by หมอเหมี่ยวด้วยนะคะ ถ้ามีความรู้อะไรดีๆ เดี๋ยวคุณหมอมาอัปเดตกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ